สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิง Tarot Channel นะคะ channel นี้เป็นการทำนายดวงโดยการอ่านตามโหราศาสตร์ไทยลัคนาราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความ ดวงของคุณในเดือนตุลาคม 2566 จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ โอ้ใบแรกก็รวยเลยค่ะร่ำรวยมากราศีพิจิก เป็นเงินเป็นทองเลยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ Queen of Pentacles โอ้สี่ดาบ Three of Cup Four of Cup Queen of Cup The Magician The Star Five of Pentacles The Death โอ้ Five of Cup ชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนะคะ ดวงของคุณ เป็นช่วงที่คุณ รู้สึกสงบ รู้สึก หยุดนิ่ง ไม่มีอารมณ์รุนแรงใดๆ รู้สึกว่า อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ เหมือนคุณเป็นช่วงที่โดดเด่นมากๆ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้ทำอะไรที่มัน มีในเรื่องของความรักความใส่ใจอะค่ะ คุณทำอะไรแบบใส่ใจ ทำอะไรแบบ มัน <laughs> จะบอกว่าไงดี มันมีโอกาสเข้ามาเยอะแยะมากมาย คุณทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าการทำของคุณอะเหมือนคุณรอผลที่มันจะออกมา ในเรื่องของหน้าที่ในเรื่องของงาน ในเรื่องของ สิ่งที่คุณรอคอยอะ เหมือนกับมันไม่ได้ดั่งใจ เป็นช่วงที่คุณเบื่อ เหนื่อย ท้อแท้ เบื่อ รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจไปหมด เป็นช่วงที่คุณแบบ <laughs> เขาเรียกอะไร เป็นอะไรที่ละเอียดอะ คอยจับผิดทุกๆอย่าง คอย คือ ไม่สบอารมณ์ไปซะทุกอย่าง สิ่งที่เข้ามาทำให้คุณแบบ ไม่ได้ดังใจอะ เพราะว่าเหมือนคุณรอกับสิ่งที่มันอยาก ให้ได้ตรงที่คุณอยากได้ แต่มันยังไม่ได้ มันเลยทำให้พานให้คุณเหนื่อยเบื่อ รู้สึกสิ้นหวังไปหมด อาจจะเป็นในเรื่องของงานด้วย แล้วก็เรื่องของเงินด้วย คุณมีความโดดเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของการงาน แต่ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของช่วงเวลา อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะได้ บางคนบางท่านอาจจะรอในเรื่องของการเงิน ติดขัด รู้สึกว่ามันมีความลำบากในเรื่องของการหาเงิน ในเรื่องของการ อาจจะมีการไป ยื่นกู้ยื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้ มันติดขัด มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันรู้สึกสูญเสีย มันรู้สึกเหนื่อยอะค่ะ แต่ปัจจุบันคือ เหมือนคุณกำลังแก้ปัญหามันอยู่ แก้ปัญหาอยากทำให้มันดีขึ้น อยาก ได้รับการยอมรับ แต่คุณมีพรสวรรค์ค่ะ บางคนบางท่านอาจจะมีพรสวรรค์เป็นถึงหมอดูก็ได้ เป็น เกี่ยวกับ แก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลย การเงินของคุณสิ่งที่รอกำลังจะส่งผลนะคะ เพราะว่าคุณมี The Star ค่ะ ความโดดเด่นในตัว เป็นช่วงที่คุณกำลังโดดเด่น กำลังที่กำลังจะฉายแสง แต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบอาจจะเป็นดวงดาวที่มันอยู่ในมุมอับ แล้วยังไม่ฉายแสงเต็มที่ เหมือนต้องรอจังหวะเวลา ค่ะ ต้องรอให้พ้นวันหลังวันที่ 17 ไปแล้วคุณจะเริ่มดีขึ้นมากๆเพราะว่า The Star ค่ะ ความโดดเด่นของคุณมาแล้ว ความร่ำรวยของคุณก็มาแล้ว กำลังจะจบวิบากกรรมทุกๆอย่างที่คุณ เผชิญอยู่อะค่ะ เพื่อเริ่มต้น ชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งที่ดีกว่า บางครั้งคุณก็ยังรู้สึกสูญเสียนะ หรือไม่ก็บางครั้งก็หันมามองกลับมาย้อนดูสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว คุณก็ยังรู้สึกว่า ยังสูญเสีย ยังรู้สึกเสียดาย รู้สึกเสียใจว่าทำไมก่อนหน้านี้ไม่ทำให้ดีกว่านี้อะไรแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มกันนะคะ ในเรื่องของการงาน งานของคุณในเดือนตุลาคม โอ้อาจจะมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายเข้ามานะคะ อาจจะต้องชิงดีชิงเด่นแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น หรืออาจจะโดนคน ก๊อปปี้ใส่ร้ายป้ายสี อาจจะโดนคนนินทาว่าร้าย ต้องสู้รบปรบมือกับคุณพวกนี้ค่ะ Two of Swords อาจจะมีเรื่องยุ่งยากในเรื่องของงาน บางคนบางท่านอาจจะทำงานออนไลน์ แล้วมันมีเรื่องยุ่งยากเข้ามา Ten of Cups แต่ว่าเข้ามาไม่นานหรอกค่ะ มันจะสำเร็จ งานที่คุณรองานที่คุณมีปัญหามันกำลังคลี่คลาย มันกำลังสำเร็จ สำเร็จด้วย Two of Cups อาจจะ เป็นคนที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้คุณ หรือเป็นคนที่ผลักดันคุณก็คือในเรื่องของครอบครัวคนรักจะช่วยผลักดันคุณส่งเสริมคุณในเรื่องของการงาน บางคนบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวด้วยกันกับคนรักก็ได้ค่ะ The Death จบทุกปัญหาค่ะ The Death จบเพื่อเริ่มชีวิตใหม่ เริ่มต้น สิ่งใหม่ทั้งหมดเลย ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปโดยที่ ไม่กลับไปเป็น เหมือนเดิม ไม่กลับไปเสียใจ ไม่กลับไปทุกข์ จะไม่เป็นเหมือนเดิม เหมือนกับชีวิตคุณจะเหมือนเกิดใหม่อะค่ะ เปลี่ยนไปเลยอะค่ะ ค่ะ การงานของคุณจะเปลี่ยนไปเลย อาจจะ ไปเริ่มต้นงานใหม่เลย หรือก็อย่างนั้นก็ได้นะคะ อาจจะจบจาก เรื่องเดิม เรื่องเก่า งานเก่า จบปัญหาเก่าๆ แล้วเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด หรือเริ่มต้นงานใหม่ไปเลยก็ได้ค่ะ บางคนบางท่าน เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณดีนะคะ มีการได้ขยับขยาย มีการได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ บางคนบางท่านอาจจะเป็นงานออนไลน์ อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับหมอดู อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับ การช่วยเหลือคน ช่วยเหลือ เกี่ยวกับมูลนิธิก็ได้ค่ะ เป็นงานที่ช่วยเหลือคนจะดีมาก ช่วยเหลือคนยากไร้ เป็นอะไรที่ทำส่งเสริมอะทำให้คุณโดดเด่นมากๆ เป็นสตาร์เลยอะค่ะ เป็น the star เลย ปรับทุกข์ให้คนอื่นก็ได้ค่ะ เป็นงานที่ช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องของความทุกข์ความยากอะไรเงี้ยค่ะ จะโดดเด่นมากๆ จะดีมากๆ ทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะคะ Devil การเงินของคุณ มีเกณฑ์จะเสียตังค์ไปในเรื่องของ การเงิน จะเสียตังค์ในเรื่องของ การ เรียนรู้ก็ได้ค่ะ การศึกษาหาความรู้ การเรียนรู้ King of Wands การแก้ไขปัญหา Judgment อาจจะได้รู้ข่าว อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องมีเงินมีทอง ร่ำรวยก็ได้ค่ะ เพราะเนี่ยหีบสมบัติเต็มเลย อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องมีเงินต้องรวยค่ะ เนี่ยหีบสมบัติเต็มเลยนะคะ Judgment นะคะ ถึงเวลาฟ้าเปิด ถึงเวลาที่คุณจะต้องมีต้องได้ เหมือนกับบุญที่คุณได้สะสมเอาไว้อะเขาจะส่งผลตอนนี้แหละค่ะ จะได้เงินได้ทอง Ace of Pentacles โอ้ หนึ่งเหรียญ โชคก้อนใหญ่ค่ะ บางคนบางท่านอาจจะถูกหวยรวยเบอร์เลยก็ได้นะคะเนี่ย ได้เงินก้อนใหญ่ โอ้ The Wheel of Fortune บางคนบางท่านอาจจะได้ถูกหวยรวยเบอร์จริงๆค่ะ อันนี้ไพ่ขึ้นมาบอกเลยว่าคุณ ในเดือนนี้ก็น่าจะซื้อทิ้งๆไว้หน่อยเนาะ ค่ะ คุณจะได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ก้อนโต อาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องโชคลาภเงินทอง เกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ มันเป็นเนี่ยค่ะกงล้อของโชคชะตา กงล้อสมบัตินะคะ คุณจะได้สิ่งที่เป็นชิ้นใหญ่ เป็นมีมูลค่าสูง เพราะว่าเนี่ยค่ะ คิงถือ ควีนถือถ้วย ควีนถือถ้วยก็คือมีเงินอยู่แล้ว แต่คุณจะโชคดีในเรื่องของการเงินเพิ่มด้วย โอ้เห็นแล้วขนลุกแทนค่ะ <laughs> คุณจะได้จบวิบากกรรมเก่าๆ วิบากกรรมที่ทำให้คุณ toxic เสียใจ ทุกอย่างอ่ะ มันจะเริ่มต้นใหม่หมดเลย จะพลิกชีวิตคุณให้ ไปสู่อีก บริบทหนึ่งเลย <laughs> ลิ้นพันกันเลย ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ราศีพิจิกดีมากๆค่ะ จากที่หนิงเปิดมาหลายราศีแล้ว ราศีพิจิกดีมากๆเลย จะจบวิบากกรรมในเรื่องของการเงิน วิบากกรรมในเรื่องของ toxic ทั้งหลาย บางคนบางท่านอาจจะเปลี่ยนอาชีพไปเป็นหมอดูเลยก็ได้นะคะเนี่ย มีการ เป็นอาชีพที่ช่วยเหลือคนก็ได้ค่ะ ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้คนอื่นจะดีมากๆเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องความรัก ความรักของคนโสด ความรักของคนโสด <laughs> มันอยู่ในโหมดที่ คุณอยากอยู่กับตัวเอง เหมือนกับ คุณเข้าใจตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเอง จนรู้สึกชิน จนรู้สึก มันรู้สึกสงบแล้วอะมันรู้สึกดีแล้ว ตอนเนี้ย เหมือนคุณ ก่อนหน้านี้มันน่าจะมีเข้ามาในเรื่องของความรัก แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองดูดีที่สุดอะ Queen of Cup ก็คือเข้าใจตัวเอง รู้สึกว่าให้คุณค่ากับตัวเอง รักตัวเอง ถึงจะมีเข้ามาคุณก็ no สน no care ค่ะ <laughs> หรือเป็นเพราะว่าคุณโดดเด่นมากๆ มันมีสตาร์ค่ะ ความโดดเด่น ความเหนื่อยยากลำบาก มันมาพร้อม คือคุณอาจจะเป็นคนที่คนรู้จักเยอะ เป็นอะไรที่แบบคนอื่นเข้าไม่ถึง คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณอาจจะเคยมีก็ได้ค่ะ ความรัก แต่ว่ามันทำให้คุณเหนื่อย ให้คุณลำบาก ให้คุณแบบ ท้อแท้อะ คบกันไปมันก็เหนื่อย มันก็ เหมือนมันไปไม่ถึงฝั่งอะ คุณก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองดีที่สุด เหมือนรักตัวเอง อยู่กับตัวเองก็สบายใจ มันมีความสุข เหมือนคุณเรียกร้องที่จะ <laughs> ทำงาน เก็บเงิน แล้วก็อยู่กับตัวเอง แล้วก็พักผ่อน เหมือนคุณชอบแบบเนี้ย ชอบกับการอยู่คนเดียว ชอบกับการที่ว่าคุณอยู่คนเดียว คุณอยู่กับเพื่อนฝูง คุณก็มีความสุขอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนคุณเป็นคนที่เก่งมากๆอ่ะ จะ เมจิกเชียนนะคะ เก่งทุกเรื่อง หาเงินก็เก่ง หาเงินได้ ทำงานเก่ง รู้ทุกเรื่อง รู้ทุกอย่าง เหมือนกับคุณพร้อมที่จะอยู่คนเดียวแล้วอะ ไม่อยากมีครอบครัวอะไรแบบเนี้ย หรือคุณอาจจะสูญเสียครอบครัวมาแล้ว อาจจะสูญเสียจบจากเลิกลาคนรักมาแล้ว คุณรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว ถ้ามีเข้ามาก็จะเป็นชาวราศีพิจิก ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะ แล้วคนโสดจะมีคนเข้ามาไหมคะ คนโสดจะมีคนเข้ามาไหมคะ Three of Wands Eight of Pentacles มุ่งไปกับการทำงานกับหาเงินมากๆเลย Ten of Wands โอ้ งานคุณก็หนักพอแล้วเนาะ Nine of Cups Nine of Pentacles มีเข้ามาค่ะ มีทั้งขอโอกาส มีทั้ง ให้ข่าวดี ให้ความรัก ให้ความจริงใจ มีทั้ง ให้สาย <laughs> มีทั้งสายเปย์ แต่คุณเหมือนรู้สึกว่าคุณทำงานก็หนักก็เหนื่อยพอแล้ว เดี๋ยวเราขอเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับเพื่อนอะอยู่กับเพื่อนสบายใจอะค่ะ สามถ้วย อยู่กับเพื่อนสบายใจมาก บางคนบางท่านถ้ามีในเรื่องของความรักก็คือจะมาทางเพื่อน การทำงานก็ได้ค่ะ มาจากการทำงานมาจากเพื่อน ถ้าจะได้เจอความรักนะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะ แล้วลัคนาราศีอะไรเพิ่มคะ ลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีมิถุน ลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีเมษ อาจจะเป็นสีราศีนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ราศีพิจิกด้วยกัน เป็นคนที่เกิดวันเสาร์ขอโทษค่ะ วันอาทิตย์ เป็นคนที่เกิดวันศุกร์ เป็นคนที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนที่เกิดวันอังคารค่ะ ประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคนโสด เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ ช่วงนี้ก็เงียบๆเนาะ ไม่ค่อยหวือหวาอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะ มีเรื่องที่ต้องเดินทาง อาจจะต้องเดินทางไกล ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันเท่าไหร่ รู้สึกลึกๆข้างในก็เหงาอยู่ รู้สึก คุณเหมือนกับพยายามเติมเต็มความรักให้กันและกันนะคะ ตอนนี้เหมือนกำลังพากันไป ดินเนอร์สังสรรค์ เป็นช่วงที่แบบ เรื่อยๆค่ะ ในเรื่องของความรัก บางคนบางท่านก็ กำลังคิดทำอะไรใหม่ๆ บางคนบางท่านก็มีเกณฑ์ ที่จะ จบความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เพราะว่าความที่นิ่งเงียบ แล้วบางครั้งปัญหามันสะสม ไม่ได้แก้ปัญหา มันมีเกณฑ์การเลิกลาด้วยนะคะ The Death กับ5ถ้วย อาจจะ ติดขัดในเรื่องของเงิน Three of Pentacles มันมี การพูดคุย Judgment มีการพูดคุยได้รู้ข่าวสารบางสิ่งบางอย่าง Queen of Pentacles โอ้ มีเกณฑ์แต่ว่าไม่เลิกกันหรอก <laughs> King และ Queen ถือเหรียญ ความร่ำรวย ความ abundant มันมีแค่ความไม่ได้ดั่งใจ เป็นความงอน ความอะไรที่ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ คุณมีปัญหาคุณไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้ตกลงกัน สี่ถ้วยอะค่ะ งอน งอนกันอยู่ ไม่มีใครเริ่มที่จะง้อ <laughs> มันมีการงอน มันมีปัญหา แต่ว่ายัง เกณฑ์การจบมันมีแต่ว่าไม่จบหรอกค่ะ เพราะว่าคุณกับเขามันเป็นคิงและควีนอะ รักกันแบบ ไม่หวือหวา รักกันแบบเงียบ คนมีคู่จะอยู่ในโหมดแบบรักกันแบบเรื่อยๆค่ะ ไม่หวือหวา มันก็เลยรู้สึกว่า มันมีความนิ่ง คุณอาจจะมีการได้เดินทางไกลกัน ได้เดินทางไกลด้วยกัน หรืออาจจะ ไปเหมือนกับ พากันไปหาความสุขใส่ตัวเอง พากันไปเฉลิมฉลอง พยายามแก้ปัญหากันนะคะ บางครั้งบางทีก็เหมือนคุณทั้งคู่อาจจะผ่านเรื่องราวในเรื่องของความรักที่มัน toxic มาด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ค่ะ รู้สึกว่ามันมีโหมดของความ เหงา ความเศร้า ในใจรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนโหมดใหม่ เปลี่ยนการดำเนินชีวิตใหม่ เปลี่ยนมุมมองชีวิตใหม่ อาจจะพากันไป ทำบุญ พากันไป บริจาค เขาเรียกอะไร บริจาคโลงศพ บริจาคอะไรก็ได้เกี่ยวกับในเรื่องของความเป็นความตายค่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าคุณทั้งคู่ไม่เลิกกันหรอกค่ะ เป็นอะไรที่เงียบๆในเรื่องของความรักเฉยๆ อาจจะพากันไป บริจาคเงินให้ทาน ให้โลงศพ ไปช่วยในเรื่องของโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เกี่ยวกับความเป็นความตายเนาะ ค่ะ ก็จะทำให้ ชีวิตคู่ดีขึ้น ก็เหมือนกับว่าคุณไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ไป ทำทานให้กับขอทานอะไรอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันจะมี ก่อนหน้านี้มันมีความเหนื่อย ความเบื่อ ความยากลำบาก มันมีอะไรที่มันแบบไม่ค่อยได้คุยกัน พยายามปรับความเข้าใจ หรือกำลังมีปัญหาเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องอะ <laughs> มีการงอน มีการอะไรเกิดขึ้น หรืออาจจะมีในเรื่องของวิบากกรรมในเรื่องของการเงินก็ได้ค่ะ มันมีอะไรที่แบบเรื่องของการเงินมันฝืดเคือง มันยากลำบาก มันเหนื่อย มันท้อ มันแท้ พยายามผ่านนะคะ ผ่านในเรื่องของ การหารายได้ มันก็เลยทำให้ความรักมันนิ่ง พยายามหาเงินกันทั้งคู่ด้วย แต่ว่าความปรารถนาอะไรที่มันเคย ผิดหวังอะไรที่มันเคยเศร้าเสียใจอ่ะ ความปรารถนาของคุณคืออยากได้รับความสุข สิ่งที่คาดหวังคืออยากได้รับความสุข แต่อยากได้รับ ความสมหวังอะค่ะ คุณพยายามแก้ปัญหาตรงนี้อยู่ พยายามทำตัวเองให้อยู่นิ่ง ให้สงบ แต่ว่าคุณยึดมั่นถือมั่นในความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนกับว่า ก็ยังดูเขาอยู่ ยังแอบส่องแอบมองดู แล้วก็ยังรักเขาอยู่ ถึงจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่คุณพยายามเข้าใจ บางคนบางท่านก็ มีโอกาส The Death อะค่ะ มีโอกาสจบจากเลิกลาสูงมาก หนึ่งถ้วย ความรักข้างเดียว Nine of Cups เป็นความรักเรื่อยๆอะค่ะ Hangman มีโอกาสเลิกลาสูงมาก บางคนบางท่านอาจจะออกไปจากจุดนี้แล้ว จบจากเลิกลาไปแล้ว เพราะว่ารู้สึกมันเหนื่อยใจ มันโดนกดดัน มันโดนแบบ ทำร้ายจิตใจเยอะเกินไปอะไรเงี้ย บางคนบางท่านน่าจะ move on แล้วค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าคุณเหมือนอยากไปเริ่มต้นใหม่แล้วอะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic The Death อะค่ะ จบเพื่อออกจากสถานการณ์นี้ อันนี้ก็ 6 ดาบก็คือ เปลี่ยนสถานการณ์แล้ว เปลี่ยนไปสู่จุดใหม่แล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีเกณฑ์การเลิกลาสูงมากเลยค่ะ บางคนบางท่านอาจจะเลิกลาไปแล้ว ก่อนหน้านี้อาจจะ move on แล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคะ อ๋ออยากออก2ใบ Kindness ความเมตตากรุณา Mind จิตใจ ต้องรู้ให้ลึกถึงจิตใจของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ใช้ความเมตตากรุณาเพื่อที่จะครองคู่กัน เป็นคนรักซึ่งกันและกัน เห็นอกเห็นใจกัน หรือการใช้ชีวิตของคุณในทุกๆเรื่องอะค่ะ ต้องรู้จักหัวใจตัวเอง แล้วก็เอาใจใส่คนรอบข้าง ต้องมีความยุติธรรมค่ะ Decision ตัดสินใจชั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องชั่งใจค่ะ Breathe การทำสมาธิเวลาทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เวลาช้าทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลาค่ะ ประมาณนี้ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ อยู่ที่จิตใจเราแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจนะคะ ว่า ต้องทำอะไรควรทำอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงเลขเด่นนำโชคนะคะ เลขเด่นนำโชคของคุณในเดือนตุลาคมของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ2เลข2นะคะ มารวดเร็วฉับพลันเลย เลข0เลข0 200อาจจะเป็นเลขเด่นนำโชคให้คุณในเดือนตุลาคม 2566 ก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Morning Tarot Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ